ติดต่อเก้าที่เฟซบุ๊กชื่อ เก้ายิปซี 9% ชื่อเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ดูดวง ราศีมังกร เดือน พฤษภาคม 2564 การงาน 75% การเงิน 80% ความรัก 75% โชคลาภ 70% กำลังหยิบไพ่อยู่นะคะ การเดินทาง 70% การเรียน 80% สุขภาพ 80% ความสมหวัง 100% เต็ม ขอให้ ความรักของทุกคนสมหวังค่ะ ขอให้มีทางออกที่ราบรื่นสำเร็จสมหวังทุกคนค่ะ ขอให้มีโชคลาภเยอะๆทุกคนค่ะ ขอให้มีโชคลาภเยอะๆทุกคนค่ะ